สวัสดีครับ ผมชื่อแซมสันครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ออสเตรเลียเมืองเพิร์ธนะครับ ก็ ผมอยากจะมาเล่าประสบการณ์ของผม ที่ใช้สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนนะครับ ก็ ก่อนที่ผมใช้สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนเนาะ ผมเป็นโรคผิวหนังครับ เป็นสิวอักเสบ สิวเรื้อรัง เยอะมากครับ เต็มใบหน้าเลยครับ น่าเกลียดมากครับ ทรมานมากๆ ก็ผมรู้สึกอายมาก รู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึก เจ็บมากครับ ผมเลยต้องการรักษาเนาะ ผมเลยไปหาคุณหมอไปที่คลินิกครับ ไปทำเลเซอร์ คุณหมอเขาก็จะเอายาให้ผม แล้วก็ไอครีมให้ผม เป็นทุกๆอาทิตย์ครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เป็นประมาณปีกว่าครับ แต่ก็ไม่หายครับ ไม่หายเลยครับ หลังจากนั้น ผมก็ไปหาคลินิกอื่นทางออนไลน์นะครับ ก็เหมือนกัน สั่งยาแล้วก็ครีมทางไปรษณีย์ครับ เป็นมาประมาณเดือนกว่าครับ แต่ก็ไม่หายเหมือนกันครับ ผมรู้สึกว่า ไม่มีความหวังอีกเลยครับ ใบหน้าของผมจะน่าเกลียดแล้วก็พังแบบนี้ไปตลอดชีวิตครับ ผมเศร้ามากเจ็บใจมากครับ ผมก็หาคลินิกที่อื่นไปเลยครับ แต่คุณแม่ของผม เขาหาสมุนไพรครับ เขาหาสมุนไพรทางออนไลน์เนาะ แล้วก็คุณแม่ของผม ก็มาเจอสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนนี่แหละครับ ก็ ตอนแรกเนาะคุณแม่เขาสั่งสมุนไพรอัดก้อน ที่จะให้ผมใช้ แต่ผม ไม่อยากใช้ครับ ผมไม่อยากใช้เลยเพราะว่า ผมลองมาหลายอย่างแล้วครับ ไม่หาย แล้วผมคิดในใจว่า สมุนไพรแค่ก้อนเดียว จะช่วยผมได้จริงเหรอ ผมไม่อยากใช้ครับ ผมหมดหวังแล้วครับ เสียใจทุกข์ใจมากครับ แต่คุณแม่ของผม ก็ไม่ทิ้งผมครับ ไม่ยอมแพ้ คุณแม่ผมเลยแอบใส่ใบหน้าของผมครับ โดยผมไม่รู้ตัวครับ บางครั้งตอนผมนอน คุณแม่ก็แอบมาใส่ผมตอนผมนอนด้วย คุณแม่ทำแบบนี้มาประมาณ1อาทิตย์ครับ เมื่อผมดูที่กระจกเนาะ ผมสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไม สิวของผม มันแห้งแล้วก็ยุบลง ทำไมมันไม่อักเสบ ไม่เป็นเชื้อรา แล้วก็ไม่เป็นน้ำหนอง ผม งงครับ เป็นเพราะสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนนี่เองครับ ที่ช่วยผมได้จริงๆ อย่างอื่นช่วยผมไม่ได้เลย ปีกว่า ลองมาผิดถูกไม่ได้ผลครับ ทรมานมาก แล้วก็แถมทำใบหน้าของผมพังกว่าครับ แต่มาหายที่สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน ใช้แค่1อาทิตย์เห็นผล ใช้แค่เดือนกว่า สิวยุบลงครับ แห้ง ไม่มีน้ำหนอง ไม่อักเสบเรื้อรัง ผมดีใจมากครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะ ผมก็มาใช้สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน ทุกวัน ทุกวันเลยครับ หลังจากนั้นเนาะ ปัจจุบันผมก็ใช้ทุกๆวัน อยู่ที่ออสเตรเลียที่นี้ ผมก็ยังใช้ทุกๆวันครับ ผมจะไม่ใช้อย่างอื่นอีกเลยครับ ผมไม่ต้องไปที่คลินิกอีกแล้ว ไม่ต้องกินยาเคมี แล้วก็ไม่ต้องทาครีมครับ ใช้แค่สมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน ก้อนเดียว ช่วยผมครับ ช่วยผมได้ จนใบหน้าของผมดีครับ ครับ ผมประทับใจกับสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนมากๆครับ ผมเลยรู้สึกว่าอยากจะช่วยคนอื่นด้วยที่มีปัญหาโรคผิวหนังครับ แล้วก็สิวอักเสบเหมือนผม ผมเข้าใจความรู้สึกเขาครับ ว่าเขารู้สึกยังไง ผมเลยอยากจะช่วยเขา ผมเลยเปิดคลังตะวันเดือนที่ออสเตรเลียเมืองเพิร์ธที่นี่ครับ ผมก็ได้แนะนำญาติๆเพื่อนๆพี่น้อง แล้วก็แถมผมยังไปตลาดนัดทุกๆอาทิตย์ครับ ผมดีใจมากๆครับ ที่คนออสเตรเลียเริ่มจะมารู้จักสมุนไพรมรดกไทยตะวันเดือนครับ แล้วก็ใช้อย่างมีความสุข แล้วก็ภูมิใจเหมือนกับผมดีใจมากๆครับ ที่มารู้จักสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน แล้วก็แต่ผมเสียใจมากครับ เสียใจมากๆ ที่ผมไม่ได้เจอสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือนก่อนนี้ครับ เพราะว่าผมจะไม่ต้องไปเสียจิตใจ เสียเวลา แล้วก็เสียเงินไปใช้ครีม แล้วก็กินยา แล้วก็ไปทำเลเซอร์ที่ทำใบหน้าของผมพังครับ แต่ผมดีใจมากครับ ที่ได้เจอสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน ก่อนที่ใบหน้าของผมจะพังกว่านี้ครับ ผมขอขอบคุณคุณมงคลรัตน์มากๆครับ ที่ทุ่มเทเวลา แล้วก็เสียสละเวลา ตั้ง 40 กว่าปีครับ ตั้ง 40 กว่าปี แล้วก็มีเป้าหมายเดียวที่อยากจะช่วยคนไทย แล้วก็ทุกๆคนบนใบโลกนี้ ให้มีความมั่นใจตัวเองกลับคืนมา แล้วก็ให้มีความสุขครับ อยากจะให้ทุกๆคนมารู้จักสมุนไพรไทย แพทย์แผนไทย แล้วก็มรดกของไทยครับ ผมขอบคุณ อีกครั้งนะครับ จากจิตใจของผม แล้วผมอยากจะแนะนำทุกๆคนให้มารู้จักสมุนไพรไทย มรดกไทยครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนศึกษาสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน รู้วิธีใช้อย่างถูกต้องที่จะได้เห็นเคล็ดลับของสมุนไพรไทยก่อนที่จะใช้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ